ทักแชทมาหาผมได้นะครับ แต่คุณเนยเขาจะตอบแทน เฮ้ย จะมาคุณนงคุณเนยเลยผมไม่รู้จักครับใครฮะชื่อคุณเนยผมไม่รู้จัก คนโสดด้วยดิ มาส่งเจ้าไว้ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา เจ้า ยา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่ง ทาง โชคดีนะ สมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณหลายๆเด้อปักธงชัยเด้อ
คำฟอร์ตท่านมีแฟนคลับนะครับผมยังว่างนะครับ
เจอกันได้นะครับ รับประกันความเมามัน ครับผมเจอกันครับช่วงเย็นครับ
เจอกันครับ 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปกับพวกเราคณะปลายฟ้า
วันนี้อย่าลืมมารับชมรับฟัง อ้ายแมนแล้วก็อ้ำแซกส้ม อ้ำแซกส้มเลยนะครับ <laughs> กับคณะปลายฟ้าครับผมขอบคุณครับ
เจอกันที่ปักธงชัยครับผม ก็มาสนุกด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
มาเบิงไอ้แม่ล่ะก็อย่าลืมมาเบิงอาจารย์นักดนตรีน้ำด้วยครับ เอ้ยอาจารย์นักดนตรีโสดทุกคนครับ
นี่
ถ้าบางคนก็มีลูกติดเนี่ย <laughs> ครับ
เดี๋ยวพาไปทัวร์ฝั่งนี้ สวัสดีครับน้องพิกซี่ น้องพิกซี่ เฮ้ยน้องรัก ทำอะไร เสร็จยังครับผม
นี่ครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเครื่องเสร็จแล้วครับกำลังจะเปิด on sound กัน
เดี๋ยวให้น้องเขาทำก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามา อ๋อน้องก๊อกน้ำดีกว่าครับผม น้องก๊อกน้ำ ตอนนี้ ไปถึงไหนแล้วครับผมเสร็จหรือยัง
กำลังประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับผม
อ๋อได้ยินข่าวว่าได้แคนใหม่ด้วย
ใช่ใช่ครับ
อธิบายหน่อย ได้อะไรมาบ้างแคน
ก็ แคนใหม่3ตัวครับผม ก็หัวหน้าครับ
หัวหน้า
ไม่ใช่
หัวหน้าอีกแล้วเหรอ โอเคครับเดี๋ยวให้น้อง เซตระบบก่อนนะครับ มาที่น้องอ้ำน้องรักครับ มือแซกของเรานะครับน้องอ้ำ เป็นไงบ้างครับ set up เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับพี่ต่อไปเด็ดเรียบร้อยแล้วครับ มีแค่2ลายครับพี่อาร์ตกล่าวไว้
เดี๋ยวให้น้องเซตระบบ หูก่อนนะครับผม เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะ
ทีวี
เดวิดครับ โอ้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับโอ้ ครับสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง
ทำงานอยู่ใช่ไหม
ทำงานครับ
อ๋อทำงานอยู่
ทำงานครับ โอ้โหมาไม่ให้สู้ไม่เสียง
กำลังขมักเขม้นในการทำงานเลย
เหนื่อยมากครับทำงาน
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวให้เดวิดเชิญชวนหน่อย
ได้ครับ ครับ
มางาน
ตอนเย็นพบกับคอนเสิร์ตไอแมนเต็มรูปแบบได้ที่งาน ผ้าไหมปักธงชัยนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เรียนเชิญทุกท่าน บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเด้อ ขอบคุณครับ
ครับ สำหรับช่วง sound check ช่วงนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พบกันช่วงเย็นนะครับ งานผ้าไหมครับ ปักธงชัยนะครับ มาฟ้อนมาเด้ากันได้นะครับ แล้วเจอกันครับทุกคน
จริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย
น่าต้องหอนไว้พอเอาแล้วละ <laughs> พูดเล่นบอเล่นบอเล่นบอเล่นครับโอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆอันละจักบาทนี่ อันละจักบาท ฮะ เอาใจให้ก็ได้บอก โอ้ ใจให้ไปหลายคนแล้วอ่องเก่งในแท่นไหนบ่ <laughs> อีแม่เหลียกทางซ้ายไหมผมนะครับ <laughs> ขออนุญาตครับขออนุญาตครับโอ้เป็นตาแซบเนาะเป็นตาแซบทั้งสายไหมทั้งคนถือเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาอันเดียวพ่อคุณอ่านเข้าแบ่งกัน แบ่งกันให้อันไหนให้อันไหนอันไหนก็ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับสายไหมร้านใดเนาะมาเป็นตาแซบแท้ ในเมื่อท่านให้มาขนาดนี้ไม่ชิมให้ก็คงจะไม่ได้นะครับผม ขออนุญาตแกซิมเนาะรีวิวให้เปิ้ลแน่ว่ามันแสบบอนะครับผมเบิร์ดงานถืออยู่2 คนนี่แหละพี่น้องครับนะโฆษณาเพื่อได้ไปอุดหนุนกันนะครับ จืดจืดจังสินะ แซบแซบไปอุดหนุนครับสายไหมเด้อสายไหมเด้อนะครับสิบอยู่ทั้งนอกบ่ นะครับผมขอบคุณหลายๆนะฮะ ละพอ ตะเหลียวเห็นหน้า เอื้อยครับ เอื้อยยิ้มมา ลาใจสั่น ละปานว่าถึกมนตองยามจ้องมองประสาน อยากขอกลับเมื่อกินบ้าน กินบ้านนะกินบ้านกินบ้านผู้ตาหวาน เอวกิ้วกิ้ว และเลี้ยวบางครั้งหนอ เบิ่งคิวมางามแท้อีแม่คุณสาวรุ่นพี่โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ นั่นละนะ